แค่ห้านาที
ไอ้เหี้ยวหน้ามึงสิ
ไม่ก็เริ่มจากมึงก่อน
หน้ามึง
เออเออนะกูนะกูอ่ะก็ดีกูจะกลับกล้องเนี่ย
แค่ไหนวะยังไม่รู้สึกเลย อย่างนี้คือถึงยังวะ
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยเศร้าละ หรือเราเลิก หรือเราเลิก หรือเราเลิกตก พี่ยินเอาหน่อย
รออยู่
ได้ยัง
เฮ้ยแล้วมึงดูดิ
อุ้ย เบ็ดตกฉลามปะเนี่ย
ไม่กัดตะขอหายเลย
พี่ได้ยังเร็วนี่คนเขารอดูปลาที่พี่ยินตกได้อยู่
ไม่ได้ มันสนุกสุดรอบแรกอะ
<laughs>
รอบที่แบบเฮ้ยเฮ้ยมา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 
อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
กินฟรีอีกไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เอาหนูหนูเอาขึ้นเร็ว
ช่วยด้วย
อุ้ย
โอ้ยชิ้นนิ้วจะขาดแล้วช่วยด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช้อันนั้นหมุนดิไม่ไม่ไม่
ไอพอหมุนเลยพอหมุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะ มึงเรือมันจะคงมันจะลมไหมเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหมุนด้วย
ทำไมไม่หมุนอ่ะนะ
หนูเออหนูหมุนสิลูก
เออหมุนด้วยอันนั้นด้วย
เร็วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหนี กูว่าตกโลมาได้เอาดีๆ
หมุนอยู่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 ช่วยกัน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 
กูว่าไม่เดี๋ยวมัน
ติดท้องเรือ
ติดท้องเรือ
ไม่ใช่
อันนี้แต่ลองปล่อยมันดูก่อน
ปลา
ลองปล่อยมันดูก่อนมันลากไหม
ลากไงนี่ไง
ลากอยู่ใช่ไหม
ลากมันลากพี่ว่า
โอ้โหทำไมมัน
โอ๊ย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 
หลุดเหรอ
ใช่เหรอ
หลุดปะวะ
น่าติดท้องเรือ
อุ้ยไม่
ปลาจริงมันขาดไปเลย
เนี่ยอีกแล้วไม่ได้อีกแล้วแล้วแม่งแบบ
ไม่แล้วกูไม่ไลฟ์แล้วนะกูไม่ได้เก็บฟุตเลยอะถ้ากูไลฟ์อะ
ปลาอะไรวะ ฉลามไหมเนี่ย
ฉลามละ เศร้าละพี่บอล
Whose line is this?
เศร้าละพี่
ใช่มันกินของผมไปแล้วมันกินของผมหมดเลย
Bring the fish, bring the fish. No fish, no dinner.
โนไม่ได้
ต้องหาไว้ให้แล้ว เขาท่องคาถาแล้ว
No fish no dinner เหรอ
ฟิชเดอดินเนอร์
Yeah, no fish, no dinner, okay?
We gonna start
แล้วเขาท่อง
เอา
today
คาถาแล้ว
แล้วพี่โก้แล้วดูความ
เอา
อ๋อ เบ็ด
เอา
ไม่ต้องเข้าห้องแล้วกู
Love you love you
เออ no fish no dinner no dinner no money นะ เอาไหม
No fish นะโมนะโม love you love you
เออ เอาละ ป้าคนนี้เขานั่งตกสบายใจละ
เป็น feel feel
อยากเป็นผัก
มานี้จะ อ่ะ กูไม่ทะลุทำอะไรแล้ว อ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
งับอ่ะต้องดึงเลยไหมไม่งั้นมันจะลาก
bye bye ค่ะ เออ
เก็บไว้เร็ว
เก็บฟุตละเก็บฟุต